เลยนะพ่อเนาะ นี่นะพ่อเนาะ นี่ใช่ไหมพ่อไอ้ที่พ่อบอกว่าเป็นพันธุ์
อันนี้เป็นวัวพื้นบ้านเรา
วัวพื้นบ้านเราวัวกระโดนบ่
ครับ กระโดนแต่มันเป็นกลายเป็นไทยใหญ่นะผสมบราหมัน
อ๋อบอกครับ
ถ้ากระโดดแท้ๆมันจะตัวเล็กๆ
อ๋อ อันนี้เขาไม่เป็นไรเนาะพ่อเนาะเขาไม่ชนหรอกเนาะ
ไม่
แต่ว่าไอ้พันธุ์ไหนล่ะที่มันชนไอ้อเมริกัน70บ่
มันเป็นมันเรียกเป็นบางตัวเป็นบางสายพันธุ์ของมันด้วย
ไอ้ตัวนั้นมันโหด อ๋อ นี่บ่พ่อนี่ที่ว่าชลบุรีพ่อ
ไม่ใช่อันนี้มันเป็นควายสุรินทร์เรานี่แหละ
ควายสุรินทร์แต่ว่ามันเป็นพันธุ์ ที่พ่อบอกใช่ไหม โอ้ควายผู้ตัวนี้พ่อเนาะสวยนะพ่อเนาะ สวยดีสวยครับพ่อครับโอ้สวย สวยครับผม โอ้ อันนี้อายุกี่เดือนแล้วกี่ปีแล้วพ่อนี่
อันนี้ประมาณ3 ปีกว่าแล้ว3 ปีกว่าแล้ว
3 ปีกว่าแล้วพ่อ
ครับผม
โอ้ ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันป่ะครับเนี่ย
ครับผม
สุรินทร์เหมือนกัน
ครับ
พ่อไปได้มา <laughs> สวยมากเลยเนาะพ่อเนาะ พ่อไปจับมาได้สวยนะพ่อเนาะพ่อไปได้มาสวยมากเลยครับ เขากิน อันนี้พ่อแยกเลยพ่อไม่ได้ขังไว้ในด้วยรวมกัน
ไม่ได้รวมปีที่แล้วก็ขังรวมเหมือนกัน
อ๋อ
ปีนี้มันเริ่มโตแล้วมันจะติดตัวเมียก็เลยแยก
อ๋อมันติดบ่ครับนี่
ติด ไม่ค่อยกลับบ้าน
อันนี้เขา ชนเหมือนกันเขาดื้อไหมพ่อเนี่ย
ไม่ค่อยดื้อ
เขาจับได้ไหมพ่อเนี่ย
ได้
จับหน่อยเด้อมา เขาจะตื่นนะพ่อโอ้ยสวยดีนะพ่อเนาะอยากได้เลยพ่อเอ้ยอยากได้สัก2 ตัว ถ้ามีใครสนใจพ่อก็จะขายเหมือนกันใช่ไหมปล่อยใช่ไหมครับนี่
ไม่ไว้ก่อน
เอานี้ไว้ก่อนแต่ถ้าในคอกนี้ถ้ามีคนสนใจพ่อก็จะ
ครับ
มาดูได้นะพ่อเนาะถ้าใครอยากได้เนาะ
ได้
โอ้สวยนะพ่อเนาะ โอ้ พ่อประมาณนี้นี่ก็ ไอ้ที่ว่าเขาขายหลักแสนก็ ควายตัวละเป็นแสนที่ว่าเนี่ยก็อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ไม่มันสวยของตัวนั้นมันเป็นควายประกวด
อันนั้นเป็นควายแบบสันใหญ่เลยบ่
ครับผม
นี่ก็สวยเหมือนกันนะพ่อโอ้สวยจัง
อันนี้มันก็ปานกลางไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
จริงป่ะพ่อ
ครับ
อันนี้ขึ้นได้ไหมพ่อไม่นึกว่าให้ขึ้นนั่งขึ้นอะไร
ไม่เคยขึ้น
ไม่เคยแล้ว
ครับผม
แต่ก่อนสมัยเป็นเด็กก็ขึ้นควายตามท้องนาขึ้นแล้วก็ไป
ขึ้นมาก่อนขึ้น
เลี้ยงแต่ก่อนเป็นเด็กแต่ก่อนอยู่แต่กับควายครับแต่ก่อนครับพ่อ ตัวนี้สวยมากเลยโอ้อยากได้ดิ ถ้ามีเงินนะพ่อปล่อยให้สักตัวเนี่ยนะพ่อเด้อ จริงๆพ่อผมอยากได้นะ เนี่ยตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ก็ตัวนี้ตื่นไหม
ผมว่าตัวนี้สวยตัวนี้สวยกว่าเลย
ตัวนี้สวยกว่า
ครับ
โอ้ ขอให้จับอยู่นะพ่อเนาะ ตัวนี้สวยจริงๆพ่อ แล้วถ้าเป็นแบบ ทางชลบุรีจะเป็นยังไงพ่อครับ
มันจะเป็นควายลักษณะอย่างนี้เลย
ลักษณะคล้ายๆอย่างนี้เลยป่ะครับนี่
ครับผม ควายชลบุรี
อันนี้สายพันธุ์ก็คล้ายๆกันใช่ไหมครับมาจากเหมือนกันไหมหรือว่ายังไง
มันจะเป็นพวกสัตว์พวกไทยใหญ่นะ
อ๋อ
ถ้าควายนิโกรมันจะไม่ค่อยมีด่างตรงนี้มันจะเนียนที่สุด
อ๋อครับผม ดูว่าพ่อเนาะขนาด2 ปีกว่าตัวใหญ่จนนะพ่อเนาะ เออพ่อให้อยู่ด้วยกัน
มันชอบโยกันนะชอบ
อ๋อโอ้หยอกกันป่ะครับ
โย ถ้ามัน
ว่ามันค่อยชัด
เป็นควายเกลียวโตเต็มที่มันจะชนกันเลย
อ๋อครับ แต่พ่อนี้ จะเอาไว้อันนี้นะพ่อเนาะเอาไว้เขาเรียกว่าพ่อจะเอาไว้ ทับนะพ่อเนาะ
ไว้ทับครับผม
โอ้ เดี๋ยวพ่อ ปีนี้พ่อ ปลูกหญ้าเยอะไหมพ่อไม่ถึงว่าปีนี้พ่อปลูกหญ้า
ปลูกประมาณ6 ไร่เนาะ
ประมาณ6 ไร่
ครับผม
อู้ หญ้าเนเปียอย่างเดียวครับ
หญ้าเนเปียกับไอ้หญ้
หญ้าที่ให้ควายนี่บ่หญ้าขนบ่
าขน
ครับพ่อ
ส่วนมากไอ้หญ้าลูซี่ควายมันจะไม่ค่อยกินมันเหมือนแต่กลิ่น
โอ้พ่อดูว่าตัวนี้สมบูรณ์นะพ่อเนาะ
แต่นี่ผม
สมบูรณ์แบบมากเลย ครับพ่อ ผมในนามแบบบ่าวอีสานผมก็ขอบคุณพ่อครับที่ให้ความรู้ให้ความรู้ให้พื้นฐานครับพ่อครับ
ครับ ครับครับ
ขอบคุณพ่อมากครับผม
ครับผม